อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องขยับปาก Keep Chewing ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะเป็นการกลับมาของขยับปาก Keep Chewing นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยว Koh Chang ค่ะ ตอนนี้อยู่ลำปางกำลังจะออก เราก็ซื้อตั๋วลำปางตราดไปเลย แต่ว่าน่าจะถึงเย็นๆ แล้วเดี๋ยวไปเช่ารถขับกัน เดี๋ยวรอดูนะคะว่าคลิปนี้จะมีอะไรพิเศษไหม จะกินเหมือนเดิมไหม หรือว่ายังไง แต่ที่แน่ๆก็คือสวยขึ้นปะ ประมาณนั้นแหละ
นี่คือการซื้อรถค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปรับรถแล้วนะจ๊ะ เพราะเราเช่ารถไว้ มาแล้ว ตอนนี้ก็คือกำลังจะไปที่ออฟฟิศของบริษัทที่เราเช่ารถนะคะไปทำสัญญาแล้วก็จากนั้นก็รับรถแล้วก็จะข้ามเกาะไปฝั่งนู่นเลย
ตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาติหรือว่าเกาะช้างเฟอร์รี่นะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีจากสนามบินตราดค่ะ ราคาตั๋วข้ามฟากนะคะ เขาจะคิดคนละ 80 บาท ส่วนใครอยากจะนำรถไปด้วยต้องเสียคันละ 120 บาทค่ะ สำหรับการเดินทางข้ามฟากไปที่เกาะช้างนะคะ จะใช้เวลาทั้งหมด 40 นาทีค่ะ ระหว่างที่รอเราก็เดินไปสำรวจข้างบนนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งเยอะๆแบบนี้เลย แต่ว่าไม่มีแอร์ นั่งไปสักแป๊บรู้สึกว่าร้อนก็เลยกลับไปรอในรถเหมือนเดิมจ้า ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเกาะช้างแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปพักที่เกาะช้างเลี้ยวขวาค่ะ พูดตามตรงว่าถนนบนเกาะก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าถนนบนดอยเท่าไหร่เลยนะเนี่ย เนื่องจากมาถึงก็ค่ำมากแล้ว เราเลยเลือกที่จะพักแถวๆหน้าหาดนะคะ ขับรถแค่ 10-15 นาทีเองค่ะ พอถึงที่พักเราก็รีบเช็คอินแล้วลงไปทานข้าวเย็น เพราะว่าวันนี้พนักงานบอกว่ามีโชว์ไฟด้วยค่ะ
อยากทานอาหารไทยค่ะวันนี้สั่งต้มข่าไก่ แล้วก็มีลาบทะเลซึ่งพนักงานที่นี่เขาแนะนำว่าอร่อย แล้วก็มีปูนิ่มผัดผงกะหรี่จ้า มาทะเลก็ต้องกินอะไรอย่างนี้เนอะแล้วก็มีข้าวผัดหมูเดี๋ยวไปชิมละเพราะว่าหิวข้าวแล้วเดี๋ยวอยากไปเดินละ ไปกัน
หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็เดินไปทานค็อกเทลกันที่ Beach Tango ค่ะ อยู่ใกล้ๆโรงแรมนี่แหละค่ะ แต่กว่าจะหาร้านเจอนะคะ โอ้โห เดินวนเวียนกันหลายรอบมากเลย เพราะว่าวันนี้น้ำขึ้นอย่างที่เห็นเลย เราก็เลยไม่สามารถเดินตรงชายหาดได้ วันพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนต่ออย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องขยับปาก Keep Chewing ด้วยนะคะ